เธอเปียโนเล่นยังไง ทำไรลูก จ๊ะเอ๋ มาห้องอัดป๊าสนุกไหม สนุกไหมลูก สนุกเหรอ เปียโนเล่นไง เปียโนเล่นเปียโนให้ป๊าดูหน่อย อ๋อ เขียนหนังสือเหรอ เฮ้ย ทำตาหวานอีก เธอไม่เอาลูก เอ้ย เอ้ย เอาปากกาเขียนคีย์บอร์ดป๊าได้ไง ไม่เอา ไม่เอา เก็บเลย เออ เอานิ้วกดสิลูก คีย์บอร์ดเล่นไงคีย์บอร์ดอะ เปียโนเล่นไง เล่นให้ป๊าดูดิ เล่นเปียโนยังไง ไปไหน จะออกแล้วเหรอ อ๋อ จะไปแล้วเหรอ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย